ไม่รู้จะเล่นอะไร
โอ้แบบที่ขยะที่สุดในเกมนี้
ให้ผมเล่นตัวอะไรครับพี่ผมผม
แบบที่
newbie
เล่นอะไรก็เล่นเถอะเหี้ยกูกูท้อกันแบบแล้ว
ผมก็จะพูดอย่างนี้ทุกครั้งที่กูเข้าเกมตลอดเลย
ก็มึงดูด่านแต่ละด่าน
Just take a seat. I got this.
มันเป็นทุกครั้งทุกครั้งที่กูเข้าเกมพวกกูจะถามเลยเล่นอะไรดีครับพี่ผม
มึงดูด่านที่เหี้ยทั้งนั้น
newbie
เออ
ดูตำแหน่งเอาก็ได้ไม่เป็นไร มีสี่ตำแหน่ง นี่ขาดที่อะไรขาดกัน โอ้ยดูเอลิสสามตัว
เอาฮัลโหล เกมยังอยู่ใช่ไหม
อยู่อยู่
ยังอยู่
โอเค อยู่ภาพเกมก็นิ่งไป
นิ่งกันหมดแหละ เดี๋ยวมันจะนิ่ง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 เนี่ย
เวลสามแล้วโอ้ดีใจมากเลย โว้ย
Sova, I accessed your background file. Good story. But that's not really how you lost your eye.
And your file is missing, Amir. Explain that.
เลยพวกนี้แล้วกันไม่รู้จะเล่นยังไง เออ ถ้ามันถือปืนพกคู่ไม่ได้วะ
ฮะ
มันถือคู่ไม่ได้อะ
คืออะไรพูดว่าอะไร
กูถามว่ามันถือปืนเออ
ปืนคู่ ไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเว้ย บังจอไอ้สัตว์
วายทำไมถือคู่ไม่ได้
I don't know แล้วมึงเอาสไปซ์มาทำไมเลยนะ
I I am แค
โลโลโล
มยูใช่เพราะกูไม่รู้จะไปไหนแล้วดิ
Scanning ahead.
อุ้ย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 ยิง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  ฟินิกโล ฟินิกน่าจะฮิวแล้วล่ะ
ข้างบนเหรอ
เนี่ยกูยิงเขาละ
กูแตกแล้ว
เออ
Headshot.
เล่นอย่างโง่เลย
ไม่มี มี skin หน่อยยิงไม่โดนแน่เลยวะ
ไหนดูดิว่าจะขึ้น on แบตเตอรี่ไหมเนี่ย
Plant the spike.
อัดคลิปด้วยอะไรไม่ด้วย
เมื่อกี้เล่นไปแล้วรอบหนึ่งก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
อยู่ๆมันได้ขึ้นได้ขึ้นเลยมันมันเป็นที่ตัวหัวชาร์จไงมันอาจจะ ด้วยเหตุผลปัจจัยของ
One enemy remaining.
Three out of five.
ว่าหรืออะไรก็ตามมันได้หมดอะที่อยู่ๆมันก็จะขึ้นจะขึ้น กูไม่รู้หรอกว่ามันเป็นที่อะไร กูรู้แค่ว่าหัวชาร์จมันเสื่อม
อืม
แต่อยู่อยู่ๆ บทอยากจะขึ้น
Yo, Sova, that art's pretty dope.
มันก็ขึ้นขึ้นมา
Will look a lot better with some flame decals on it,
แล้วบทไม่ อยากขึ้นมันก็ไม่ขึ้นนะ
right?
ใช่
มันคือขึ้นลงลง
กูเดาใจมันไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
เออแม่งโดดีดงอะดีโดดีดง อุ้ย เอาไงดีไปไหนดี
อยากรอบที่แล้วตายโง่รอบนี้กูจะไม่ยอมตายโง่เด็ดขาด
Reloading.
หวังว่านะ
เฮ้ยมีข้างบนข้างบน
Enemies revealing area.
ตัวเดิมเลยปะ
Right here.
ไอ้สัตว์
มันแฟดไปแล้วโอ้แสบตาเออ
Reloading.
มึงไม่มีใครเดินไปยิงมันหน่อยเหรอ อ๋อเฮีย สไปร์ดาว
Spike down B.
โอ้ไม่ โอ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
Enemy spotted.
สิ่งที่ไทยที่โหลดจากเล่นบูซิกยังไม่ขายเก้ไม่ได้
Reloading.
อะ
เว้ย
Put down.
ไปเลยเอาไม่เอา หมดละมันเดินไปตรงนู้นหมดละ
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลย เจเพื่อนยิงไปละ เหลือตัวเดียวอ่ะ
Shot down.
อยู่ตรงนั้นอะ
Right here.
อยู่อืม
อยู่ตรงนั้นแหละตรงนี้แหละ
Spike planted.
อืมเพื่อนมาละ ติดนิสัย reload เหรอกูแก้อะไรดีวะ
อ๋อไปไหนแล้ว มึงหนีไปเลยเหรอ มึง save ปืนอะไรเนี่ย
Scanning ahead.
นี่อ่ะ
ลูกซองอะนะ
โอ้โหเฮีย
Goodbye, Cypher. You will not be missed.
มันลูกซอง save ทำไมวะ
Stay on their tail.
อาจจะเป็นของชอบครอบครัวก็ได้
ไอโฟจะเล่นป่ะใครจะไม่ต้องเล่นหรอกไม่มีใครเล่นหรอกมั้งไอ้เหี้ย
เอาให้กูไหมล่ะเดี๋ยวกูเล่นเอง
ด่าน เนี่ยกูโยนแล้วเนี่ยโยนไปแล้วกู
Gun here.
mark แล้ว
ฮะ
นี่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 
จะได้ไม่ต้องซื้อ ยังไงกูก็
นี่ทำไมลีน่ามันรวยจังวะ
ยังไงกูก็เป็นไอ้บ้าลูกซองอยู่
ลีน่าเงิน
Let's go.
ละ
โคตรเยอะ เออลูกสองกาก
เออไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
หมายถึงคนเล่น
ชอบลงมา
ไอ้เหี้ย ไอ้คนเล่นคนนั้นมันก็กากก็เลยไอ้เหี้ยนึกว่าลูกซองกากได้อะ
เออ ใช่ครับลูกซองกากจริง
โอ้ตรงกูมีนะ
กากจริงไม่จริงครับ
Phoenix kill.
อย่าเพิ่งไอ้เหี้ยกูอย่าเพิ่ง
You're out.
เรียบร้อย
Someone is B. Reload.
Reloading.
อ่าขอบขอบคุณลูกโม่ของนายเลยแล้วกันนะ
เอาเหี้ยแล้วคนถือ สไปค์เป็นไอ
Spike down B. One enemy remaining.
คนถือสไปค์เอ้ยเอ้ย
หลังเข้าเหรอ
อื้อเกือบไอ้สัตว์ดีนะมันยิงกูไม่โดนมันเล่นสเปกเตอร์ยิงไกลไม่ได้ เหี้ยเกือบตาย
Who else is having a great time?
เห็นไหมลูกซองไม่กาก เว้ย
Just me.
เฮ้ย
Oh, I'm gutted.
ลูกซองกากครับ
ไม่กดโคตรโง่เลยอ่ะ
มันต้องอยู่กับ
ลูกซองกากครับ
อยู่กับไอ้เลสกับนีออน
กากมากยิงไกลก็ไม่ได้ ยิงไกลก็ไม่โดน
จะโหด
เดี๋ยวนะคือเก็บสไปร์มาเหรอทิ้งยังไงนะ
มันต้องอยู่กับเลสกับนีออนไงถึงจะโหด
กด G กดเลขสี่แล้วกด G
Keep it hot.
นี่อะไรสไปซ์ถือกันไม่ได้มึง
มึงก็ต้องถือไอ้สัตว์มึงเป็นตัวเดียวด้วยที่ถือได้เกียร์ในตาที่ไอ้เหี้ย
เกี่ยว ว่า ใช่
เรียบร้อยไปอย่างไวทีมกู
เรียบร้อย ข้างบนเหมือนเดิม
กูเจอนีออนด้วยไอ้สัส โหกูเจอสองตัว
Defeated. Scanning ahead.
ไปเลย
Joke's over. You're dead.
กูเชี่ย
Our spike's down.
อยู่ไหนวะ
Spike down,
เอาเชี่ย
อยู่คนเดียวมึงไปทำอะไรกันสี่คน
attacker spawn.
ลงหนึ่ง
มันอยู่ไหนวะที่เหลือ
ไม่ติดตรงนี้ปะใช่ไหม
เออไอ้มันอยู่ฐานเรานะไอ้
อ่า
โลแล้วร้อยสิบแล้วไซเฟอร์อะ
แล้วมันอยู่ไหน
ข้างบน
เดินเลยข้างบน
ขึ้นไม่ได้เหรอ
ไม่ข้างบน โอ้
ยิงไม่ทันหรอก
Deploying drone. Enemy marked. I am the hunter!
เอาเหี้ยกูทำอะไรอะ
มีแฟนสิเอ้ยหลังเข้า
ไม่มีหลังแล้วมีมีแต่ข้างหน้า
One enemy remaining.
That's done. My ultimate's
ไอสัตว์เฮ้ย
Last player
ready.
กูโดนแฟด
standing.
ใช่อยู่ข้างหน้านั่นอะ
thirty seconds left.
โอ้สัตว์เอ้ยแล้ว
รถ เชิดเลย
มึงลองแถบแถบเห็นลงแถบแถบตรงตีนมึง
ระยะนี้ โอ้ทำยังไงกับมันได้บ้างอะ
เดินไปใกล้ๆอ่ะอย่าไม่ต้องเอ้ยอย่า
ยิงเท้งเนี่ย เนี่ยยิง นั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยบอก
มึงมึงต้องยิงแล้วสิบหกวิ
นี่ก่อนนี่ก่อน
สิบหกวิ
มันดึงเวลาเรา
นี่เหรอ
มันวิ่งมันดึงเวลามึงมันวิ่งหนีไอ้เหี้ยนั่น อะมึงวิ่งตามไปเลย
Ten seconds left.
วิ่งตามไปเลยไม่ต้องไม่ต้องลังเลแล้วมันวิ่งหนี
อันนี้กดกูกดเดินแล้วเนี่ย ไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่ทันละ
ซ้ายซ้ายมันหนีไป
ฮะ
ทันละ
แล้วไอ้เหี้ยมันมันรอเวลาหมด
อยู่นี่ มันจะไม่เด้ง
อะไรวะเนี่ย นี่ก็ได้เหรอ
บอกมันรอเวลาหมดไงไอ้เหี้ยวิ่งหนีก็ได้ไงเราเป็นฝ่าย โจมตี
They're just batteries, and I need a recharge.
กูไม่ก็ไม่รู้กูขอโทษ
หรือทำอะไร
แอบเมื่อกี้
มันวิ่งหนีมันเล่นเป็นไอ้เหี้ย
ค่อยๆเดินก็ได้ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆมันจะขึ้น แล้วก็ยิงทิ้ง
เออมึงกดชิปแล้วเดินอะใกล้ๆอะมันมันมึงจะได้ยินเสียงชีด
ใช่ มันก็จะเห็นแท็บ
เสียงเสียงรู้เลยว่ามีอะไรอยู่อะ
กูมีอีกแน่เลย ข้างบน
หนึ่งรองสัตว์ ยิงกู damage หนึ่ง
โอ้ยเชี่ยมองไม่เห็น ไปดีกว่าไอ้เหี้ยอย่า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 เราเทเราเท เราเทไม่ได้
Revealing area.
เทรดดีเทรดเลยมันอยู่เนี่ย
อ้าว
ไปเลยไปเลย
โอ้ร้อยสามเนี่ย
มึงคุ้มกันเพื่อนอะ นั่นแหละมึงดูนั้นดูนั้นนะโฟ
Right here. Right here.
เดี๋ยวกู mark อยู่กู mark
Planted. My ult ready.
เนี่ยตรงที่กู mark อะมึงดูเนี่ยเนี่ยตรงที่กู map อะ
อ่ะฮะแม่ง
นั่นแหละมามองตรงทางยาวไว้หาที่แอบแอบ
ตรงเนี้ยนะก็คือข้างหน้ากูถูกไหม
เออ
ข้างๆเข้าปะเนี่ยไม่มีแฟลช
เออมึงดูเนี่ยเนี่ยตรงนั้นอะเห็นปะเออ
ข้างๆเข้าแฟลชมา
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยไอ้เฮียเอ้ยแม่งไม่ทันอีก
Shock dart.
นี่ไงเป็นไงเจอช็อกดัตกู
Silence.
ไอ้เหี้ยหลังเข้าไอ้เคลสี่สิบ เคล forty
Last player standing.
โอเค
ทำอะไร
ไม่ทันไม่ทันโนทำโนทำ
โดดทำเหี้ยอะไร
ชนะ
Clutch.
What would you all do without me?
มึนจัด
The sun is so bright.
แม่งไม่ช่วยกูยิง ไอ้เหี้ยแม่งหลอกกู
Don't worry,
ตาย
I'll kill him.
ก็ เจ๊เต็มเลย
แอมซื้อปืนอะไรดี
Reloading.
โอ้เหี้ย
ทำไมกูเป็นคนถือสไปร์
กูอยู่กับพวกมึงแล้วกัน ขี้เกียจข้ามละ
อ๋อกูเปิดไปปุ๊บยิงกูยิงแล้วหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
Scanning ahead.
Allah.
หลังเข้าไอ้เหี้ย
Reloading.
เว้ย
คนนี้
Careful now.
One enemy remaining.
No, you don't.
ไอ้สัตว์
อยู่นู่นเลยอยู่นู่นแล้วอยู่บีสอง
ตัว
อ่ะ
บีตัวเดียวด้วย
เดียวหรอ
โอเคกูโดนหลังเข้าไปอีกก็ทำไมเป็นอย่างนั้นตลอดเลยวะ
มึงไม่ดูหลังเลย
เอากู
เรียบร้อย
กูกำลังจะตาย เออ
เออเดี๋ยวกูช่วยยิงมึงอะ
Enemies close. Eyes up.
ตอนนี้เจอไก่สบายเลยเอาเฮียยอมแพ้เลย
Ready.
Attackers win.
เพราะว่าอยู่ทำไมซื้อของไม่ ได้
Direct and hunt.
ตั้งกำลังจะตาย
<laughs> ง่ายเลยไอ้เฮียปลครับแบบไม่ไหวแล้ว
Reloading.
เจอโอดินกูเข้าไปเออเลย
ให้ให้ผมได้ฝึกฝีมือหน่อยสิแม่ง เย้ แล้วถูกก็ฆ่าไปแต่เขาแล้วกู
แต่กูได้แต้มพอแล้วซื้อตัวอะไรดีเนาะ ตัวอะไรดีตัวอะไรดี